เก่ง เก่ง พี่ใหญ่ซูมครับซูมเลยครับ
หยุด หยุด ไม่ต้องหอม หอมเอง
มึงของจริงมึงของจริง สุดยอดเลย
โอ้เก่งมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ในโครงการจูบละ500ใครมีตังค์อยากสมทบทุนมานะครับ อีกสักที
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เออโทษ ถ้าตบแล้วจะโดนหอมใช่ไหมงั้นตบเลย
มึงเป็นใครตบผู้หญิงเนี่ย
เอ้าก็ตบแล้วจะได้หอมไง
ผู้ชาย
ของดีมีแค่ครั้งเดียวเว้ย
ว่าแล้วทำไมสะกิดพี่แนทอยากเล่นเรื่องนี้อยากเล่นเรื่องนี้
ไม่
มึงเนี่ยนะ
แล้ว มีครั้งเดียวด้วย
เออ
แล้วกูติดใจแล้วด้วยเลย
ถอยไปนะ
ฉันไม่ถอย เดี๋ยว จริงๆแล้วมันต้องตบแล้ววิ่งหนีไปเลยนะ อยากโดนหอมเหรอ
มานี่มานี่ มานี่เอาหัวมา
โอ๊ย
เป็นยังไง
ฉันตบเธอต้องอุ้มฉันเข้าไป
เอ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่เอาจะเลือกยังไงกันแน่สรุปว่าจะวิ่งหรือว่าจะอุ้ม
อุ้มดีกว่าใช่
อุ้มหายเข้าไป
ได้
โอเคทำไมไม่ข้างหลังลงไม่คุยกัน
หัวหน้าลืมเรื่อง ผมลงเล่นใหม่เลย
ไม่ทันแล้วเล่นมาครึ่งเรื่องแล้ว และแล้วเขาก็อุ้ม แล้วก็พา ป๋านันหายเข้าไปข้างใน
ไหวไหม
อะไรนะแม่อะไรแม่ขออุ้มด้วยแล้วก็พุงเลด้วยพุงเลด้วย
ไปนะ
พุงเลด้วย
อ่ะเดินไปเดี๋ยวรอให้
ฉากนี้ที่ท่านรอคอย พบกับคู่พระคู่นาง คู่กล้าคู่หลง